สวัสดีอีกรอบค่ะ ตอนนี้ย่าก็ทำงานเสร็จแล้วก็จะรีบกลับบ้านนะคะไปหาน้องๆกัน พอดีเดินออกมาวิวตอนกลางคืนก็สวยเนี่ยฝนมันจะตก เลยต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปก่อน เอาวิวเดิมๆเลยแต่เป็นตอนกลางคืนมาให้ทุกคนดู ย่าก็จะกลับบ้านแล้วไปหาน้องเต็งๆกัน ไม่รู้พรุ่งนี้จะเป็นยังไงมั่ง จะไม่สบายหรือเปล่าก็ไม่รู้ทิ้งเขาไว้วันหนึ่งแล้ว บ้านก็ไม่ไกลหรอกค่ะ ปั่นจักรยานไปก็ถึง แต่มันก็ดึกเนาะ นี่4 ทุ่มแล้วนะ จะ4 ทุ่มแล้วเนาะ3 ทุ่มกว่าก็จะถึง พอดีออกมาวิว อากาศครึ้มๆ เมฆกำลังลอยอย่างเงี้ย เนี่ยฝนจะตก ก็เลยถ่ายมาให้ทุกคนดู เห็นแล้วก็คิดถึงบ้านเนอะอากาศเริ่มเย็น พรุ่งนี้อากาศเย็นลงอีก วันนี้พอดี ทำงานเสร็จเก็บงานเสร็จ ก็จะกลับบ้าน ดูท้องฟ้านะคะ อาจจะสะท้อนแสงเห็นหน้าย่าด้วย ย่าฟันหลอนะ บอกตรงนะฟันหลอเก็บเงินทำฟันปลอม <laughs> ย่าไม่อายหรอกแก่แล้ว ขอมีเงินในกระเป๋าย่าก็อุ่นใจแล้ว ไม่เดือดร้อนลูกหลาน ก็ภูมิใจที่สุดแล้วความเป็นแม่เป็นย่า เป็นป้า เป็นน้า เป็นอานะ ภูมิใจที่ยืนด้วยลำแข้งตัวเอง สองมือสองเท้า สู้ ทุกอย่าง ฝ่าฟันมาเยอะ เรื่องทำยูทูบจิ๊บจิ๊บนะเพื่อนๆ มันไม่มีอะไรเกินความสามารถของเราหรอก สู้ไปเถอะ ย่าก็ทำแบบสไตล์ของย่านี่เลยเนาะ ไม่รีบไม่เร่ง ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเป็นห่วงเด้อ ย่าก็อยากทำเพื่อ เกิดไปอยู่บ้านจะได้มีเพื่อนคุย แล้วก็ไม่อยากถ้าเกิดมีรายได้ก็ดี จะได้ไม่ต้องพึ่งลูกไง ไม่อยากรบกวนลูก ถึงเขาบอกว่าใช้เงินเดือนแม่กิน ก็ไม่อยากจะเอานะ เราอยากยืนดูลูกอยู่ห่างๆ รอดูเขา ถ้าเขาล้มเราก็รีบเข้าไปช่วยได้อย่างเงี้ย ชอบอย่างเงี้ย ความคิดนะ ถ้าเขาไม่ล้ม เขาไม่ก้าวพลาด เราก็ยืนดูเฉยๆ ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเขา ถ้าเขาก้าวพลาด เราก็รีบเข้าไปช่วยเขาได้ ย่าต้องเตรียมความพร้อมมาไว้ให้เขา แต่ลูกย่าก็โอเคนะ ไม่เคยก็รบกวนแม่ ขอจบคลิปไว้ที่นี้พูดเรื่องส่วนตัวเยอะเกินไป <laughs> อย่าถือสาย่าเด้อย่าคนแก่เนาะ บางครั้งก็เหนื่อยก็อยากจะพูดมั่ง ใครท้อใครถอยก็อย่าท้ออย่าถอยเด้อย่ายังสู้มาได้เลยผ่านอุปสรรคมาเยอะ ผ่านมาเยอะแยะชีวิตเหมือนนิยายแต่ก็สู้มาได้ขอให้ทุกคนสู้ๆเรื่องทำ YouTube ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆอย่าท้ออย่าถอย อยู่ที่ความสามารถของเราเอง ย่าเป็นคนไม่ค่อยพูดนะแต่ย่าก็คิดว่า เรื่องแค่นี้ทำไมเราต้องท้อต้องถอยเราต้องสู้ให้ได้ เราทำงาน หนักมากกว่านี้ยังทำได้เลย เนาะ เอาแค่นี้นะ พอดูบรรยากาศแล้วมันต้องพูดอย่างอื่นนะจะให้ยินดูบรรยากาศเฉยๆมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะหาเรื่องพูดเนาะ แค่นี้เด้อย่ากลับบ้านเลยเด้อ บ๊ายบาย ช่วยเป็นกำลังใจ ให้ย่าอบกับน้องๆด้วยนะคะจะรีบกลับบ้านพาเต็งๆค่ะบ๊ายบายค่ะ